สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มีกิจกรรมร้านค้าลดราคาสูงสุดเก้าเพชรมานะคะทุกคนกิจกรรมก็มาตั้งแต่วันที่สิบห้ากันยายนถึงวันที่ยี่สิบสี่กันยายนนะคะ
สุ่ม ไอ ดี เก้าบาท วี เอส เก้าสิบเก้าบาท เก้าบาทได้เกลือทุกคนไม่แนะนำเท่าไหร่ เก้าสิบเก้าบาทจะไม่มีเกลือ รอเติมของ มาดูกันจะได้ ไอ ดี อะไร ได้ซองอัพเวล เข้าเกมมาแล้วมีของจริงๆ เวลตันพร้อมท่าทางด้วย เว็บ Nooker -Zone รับเติมเพชรระบบอัตโนมัติ ใช้เพียง ยู ไอ ดี และมีรหัส Free Fire ขายด้วยตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นแบบคุ้มๆ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
สวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยทุกคนเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม โอเควันนี้ก็มีกิจกรรมนี้มาเลยนะคะทุกคนเป็นกิจกรรมวงล้อลดสูงสุดเก้าเพชรนั่นเองนะคะ ของรางวัลก็จะมีตามนี้เลยนะคะทุกคนมีชุดใหม่ด้วยนะก็คือ ชุดนี้นั่นเองนะคะทุกคน นี่ มันก็จะมีเสื้อนะคะทุกคนกางเกงรองเท้าทรงผมนะคะ ก็จะมีชุดผู้หญิงด้วยนะคะทุกคนที่เป็นชุดใหม่นะ เออ คือ ทรงผมเหมือนไม้กวาดเลย ก็เสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมนะคะแล้วก็มีเคียวนะอันนี้ แล้วก็ชุดนี้เลยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดอะชุดเนี้ย เขาจะฮิตทรงผมนี้กันใช่ไหมอืมถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะใช่อืม ต่อไปนะคะทุกคนก็ จะเป็นอันนี้เป็นโทเค็นอีโวกลางนะคะ แน่นอนเราเป็นสายสะสมโทเค็นอีโวกลางอยู่แล้ว เราต้องซื้อนะคะอืม เราต้องซื้ออยู่แล้ว แล้วก็จะมีชุดจิ้งจอกตัวนี้นะคะทุกคน แล้วก็เป็นชุดใหม่นะคะเป็นชุดผู้ชายทรงผม มีลายเพนหน้าด้วยนะคะทุกคน อืมแล้วก็จะเป็นชุดราชาตัวนี้นะคะเมื่อก่อนอะขายแพงมากแต่ตอนเนี้ยเอามาลดราคานะคะทุกคนแน่นอนว่าวันนี้เราจะเอาอยู่แล้วนะคะทุกคนชุดนี้ แน่นอน แล้วก็จะมีชุดนี้นะคะ เมื่อก่อนก็ขายแพงนะตอนนี้เอามาลดราคา แล้วก็จะมีเอ่อกางเกงนะคะทุกคน อันนี้เป็นอะไรอะโทเค็นอีโวกลางคูณสามสิบ คือแบบได้สามสิบอันเหรอใช่ไหม โอเค แล้วก็จะมีในส่วนของจุดนี้นะคะทุกคนอยากเปลี่ยนชื่อก็มีนะ ใครอยากเปลี่ยนชื่อก็ มาซื้อในนี้ได้นะคะทุกคนมันถูกนะอืม น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคะทุกคน โอเคเรามาลองสุ่มกันเลยนะคะ ครั้งแรกเก้าเพชรต้องออกแล้วไหม เก้าเพชรไม่ออกนะคะทุกคนได้มาเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะซื้อของถูกๆไปละกันนะคะทุกคน จะได้ประหยัดนะอืมเอ้ยได้ทรงผมมาเอ้ยคุ้มนะ คุ้มนะเนี่ย คุ้มนะเนี่ยครั้งต่อไปนะคะปะ แปดสิบห้า ได้เป็นเจ็ดสิบห้านะคะทุกคน ทรงผมนี้ก็เมื่อก่อนอะเขาชิดใส่กันนะคะทุกคนเป็นแบบว่าทรงผมที่นักแข่งเขาใส่กันอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ เราจะ refresh หาของถูกๆนะคะทุกคนแน่นอนแบบเป็นชื่อ ยี่สิบห้า เพชรเท่านั้น รอบต่อไปก็เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นอะไรดีเอ่ย refresh ดีกว่านะคะ นี่โห เต็มเลยทุกคน โทเค็นอีโวกลาง ซื้อเลยอย่างเงี้ย ซื้อเลย หกสิบเพชรนะคะ ได้มา ได้มา สามสิบ โทเค็น อืม ดีนะคะ ครั้งต่อไป ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ซื้อไปเลยนะคะทุกคน ยี่สิบ เท่านั้น เดี๋ยวชุดนี้นะคะทุกคนเราจะรอซื้อตอนเก้าเพชรนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาสุ่มให้มันครบนะคะทุกคนเราก็จะมาซื้อในส่วนของชุดราชาไปนะ อืม ครั้งนี้ก็ได้มาเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน อ๋อ มันคือกล่องอัพใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่ กล่องโทเค็นอีโวกลาง แน่นอนค่ะทุกคนซื้ออยู่แล้ว ได้มา สามสิบสี่ โทเค็นนะคะ ตอนนี้เหลือ เจ็ดสิบ กับ แปดสิบห้า แน่นอนว่า เก้า เพชรมันต้องออกอันสุดท้ายอยู่แล้วนะคะทุกคน โอเค ครั้งนี้ไปลดไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราไม่ได้อยากได้อะไรแล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ซื้อไปให้มันหมดนะคะทุกคน ครั้งต่อไปก็แน่นอนว่า แปดสิบห้า นี่ไง นี่ไง บอกแล้ว ครั้งนี้เราก็จะมาซื้อในส่วนของทรงผมซามูไรผู้ชายละกันนะคะทุกคน หาก่อน โอเค มาละ ห้าสิบเก้า เพชรนะคะ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะคะทุกคน เราไม่ได้อยากได้อะไรแล้วนะในนี้ ก็ซื้อไปเลยนะคะ ไป ได้มาแล้วนะคะทุกคน ต่อไปก็เก้าเพชรนั่นเอง เพราะว่าเหลืออันสุดท้าย เหลืออันสุดท้ายละ โอเคมา เราจะมา refresh หาในส่วนของชุดราชากันนะคะทุกคน โอเคมาแล้วนะคะทุกคนไม่ได้ออกยากนะ เราไม่มีนะคะทุกคนในส่วนของชุดราชา ก็ซื้อไปเลยนะคะ เก้าเพชรเท่านั้นเอง เมื่อก่อนขายแพงมากเลยช่วงนี้ก็คือลดราคานะคะทุกคน รีบไปซื้อกันนะคะทุกคนเพราะว่า มันไม่ได้มาแบบนี้บ่อยๆนะคะ โอเคได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวลองสุ่มเล่นๆซิเก้าเพชรออกไหม ไม่ออกนะคะทุกคนได้มาเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเคประมาณนี้นะ เออเมื่อวานมีกิจกรรมตัวนี้เข้ามานะแต่เราไม่ได้สุ่มให้ทุกคนดูนะ เป็นหอคอยโทเค็นนะคะทุกคน เห็นเขาหมดกันเยอะนะ แบบ สามพัน สี่พัน เพชรอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน แพงเกินนะ ถ้ามันจะแพงขนาดนั้นนะ ถ้ามันแพงขนาดนั้นเราก็ไม่ต้องเอามันก็ได้นะคะทุกคนมันจะแพงเกินไปนะแต่ถ้าใครรวยก็ไปจัดได้นะคะ แล้วก็จะมีส่วนของกิจกรรมนี้นะคะทุกคนชุดนี้เลยนะ แล้วก็จะมีคาตานะด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวสุ่มให้ทุกคนดูดีกว่า อืม เอาออก ครั้งแรกก็เจ็ดเพชรเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน เหมาตู้นี้นะคะก็หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเพชรนะ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเพชรได้ทั้ง คาตานะแล้วก็ชุดนะคะ เก้าเพชรอะไรออกเอ่ยชุดไหม เก้าเพชรก็เป็น skin ปืนมินิลูซี่นะคะ โอเคครั้งต่อไปสิบเก้าเพชรนะ คาตานะไหม ไม่ออกนะคะ ครั้งต่อไปก็ สี่สิบเก้าเพชรนะคะทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็จะมีส่วนของ skin ปืนตัวนี้นะคะทุกคน นี่มานะ skin ปืนปลาเผานะคะ แล้วก็จะมีส่วนของชุดนี้มานะแต่เรามีแล้วนะคะทุกคน โอเคไม่น่ามีอะไรแล้วนะ วันนี้เราก็ได้มาในส่วนของทรงผมตัวนี้นะคะทุกคนแล้วก็ทรงผมตัวนี้ แล้วก็ทรงผมราชานะคะ สวยมากอะ โคตรสวย แล้วก็จะมีในส่วนของ เอ่อ เราจะเอาอันนี้ขึ้นนะคะทุกคนขึ้นแท่นนะ ขึ้นแท่น โอเคประมาณนี้นะ วันนี้ก็ได้ในส่วนของชุดนี้มานะคะทุกคนแล้วก็ได้ในส่วนของโทเค็นอีโวกลางมานะคุ้มมากเลยวันเนี้ย ใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีค่ะบ๊ายบายรักทุกคนนะ อยู่กันแบบนี้ไปนานๆนะ